สวัสดีครับจากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับผมจากภาพที่ท่านเห็นนี่คือเวอร์ชันใหม่ครับ 2022 ปั๊มพ่นยาขนาด 400 ลิตรนะครับ แขน 8 เมตรนะครับหัวฉีดทองเหลืองแบบ 2 ทาง ปั๊มไดอะแฟรม 4 สูบนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับของปี 2022 นะครับผม ถ้าอยากรู้ไหมครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างของปี 2022 แน่นอนคือหัวฉีดครับ วันนี้จะเป็นปั๊มไดอะแฟรม 4 สูบนะครับผมถามว่า 4 สูบคืออะไร ใหญ่กว่าเดิมเยอะครับผมเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยดูขนาดมือผมนะครับ 4 สูบนี่คืออะไรนี่ครับแต่ละฝั่งจะมีสูบหนึ่งนะครับ1 สูบ 2 สูบ 3 สูบ 4 สูบนะครับแน่นอนแรงแน่นอน และเรายังคงให้ความสำคัญกับเรื่องสาย ไฮดรอลิกนะครับพี่เห็นไหมครับ ดูข้อต่อก่อนครับ เราให้ย้ำดูข้อต่อนะครับ ข้อต่อนะครับ ดูสายนะครับ สายไฮดรอลิกนะครับผม สายไฮดรอลิกนะครับโอ้หนาตึกเลยครับผมเรามาดูภาพรวมนะครับผม เห็นไหมครับ สีส้มเลยครับรอบนี้ ระบบควบคุมน้ำเหมือนเดิมนะครับผม เน้นย้ำเลยสายไฮดรอลิกใหญ่มาก ปั๊มไดอะแฟรม4 สูบครับ และแน่นอนก็สายไฮดรอลิกอีกแล้ว อุปกรณ์ที่เราให้เพิ่มเติมนะครับจะเป็นสลักนะครับ1 จุด 2 จุด 3 จุดนะครับ แล้วก็ให้ยอยด้วยนะครับผม ให้ครบเลย มาดูเวอร์ชันกันครับผม มาดูภาพรวมกันนะครับตัวนี้จะเป็นเฟรมสีส้มนะครับแล้วก็แขนสีส้ม จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ถามว่ารุ่นใหม่คืออะไรรุ่นปี 2022 นะครับผม ดูภาพรวมเลยครับผม สวยงาม ซึ่งแน่นอนเอกลักษณ์ของเราคือ สายไฮดรอลิกเกือบทุกจุดนะครับ และที่สำคัญคือ ท่อสแตนเลสนะครับผม ท่อสแตนเลส ยาวตามแนวเส้นเลย เห็นไหมครับเราย้ำนะครับตัวนี้เป็นท่อสแตนเลสนะครับผม เอกลักษณ์ของช้างทองเลยครับผม เห็นไหมครับท่อสแตนเลสนะครับ และนี่แน่นอนเวอร์ชันใหม่คืออะไร เห็นแวบๆเลยครับผม หัวทองเหลืองแบบ two way ครับ เห็นไหมครับ two way คือสองทางนะครับเปิดปิดได้ แล้วก็สลับกันฉีดได้ ให้ดูภาพนะครับผม อันนี้คือแบบนี้คือปิดนะครับแนวขวาง แบบนี้คือเปิดใช้หัวกลมนะครับ อีกอันนึงก็คือใช้หัวใบพัดนะครับ โอเค จากภาพที่ท่านเห็นนะครับตัวนี้คือแขนกลาง8เมตรนะครับ13หัวฉีด เราย้ำนะครับตอนนี้8เมตร13หัวฉีดแต่ตัวนี้เป็นหัวฉีดทองเหลืองแบบ two way นะครับหรือแบบ2ทางเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผม two way ยังไง มาดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้จะปิดนะครับผม เมื่อแบบนี้จะเปิดเป็นหัวที่1นะครับ แล้วก็มาคืนนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนใช้หัวนี้นะครับ เห็นไหมครับและเอกลักษณ์ของเราคือนอกจากหัวทองเหลืองแล้วแป๊บสแตนเลสครับยาวเลยมาดูกันครับทีละหัวครับเมื่อกี้หัวที่1นะครับผม หัวที่1นะครับ แป๊บสแตนเลสครับ หัวที่2ครับ แป๊บสแตนเลสยาวเลยนะครับหัวที่3ครับ หัวที่3นะครับอ้าวสายไฮดรอลิกครับ ท่อสแตนเลสนะครับหัวที่4ครับ หัวที่5ครับท่อสแตนเลสแล้วครับ สายไฮดรอลิกนะครับผม หัวที่6ครับผมท่อสแตนเลสนะครับ หัวที่7นะครับ เห็นแวบๆนี่คืออะไรตัวกรองนะครับผม ตัวกรองนะครับท่อสแตนเลสวิ่งยาวอยู่แล้วครับผม หัวที่8ครับผมเนี่ยครับแล้วก็สายไฮดรอลิกนะครับ สายไฮดรอลิกเลยหนาตึกครับมีสปริงด้วย หัวที่9ครับ ท่อสแตนเลสนะครับผมหัวที่10ครับ สังเกตนะครับสายเราเห็นชัดๆเลยเอาให้ดูเลยว่าวัดกันเส้นต่อเส้นรุ่นต่อรุ่นเลยครับหัวที่11นะครับ ท่อสแตนเลสครับ หัวที่12ครับแล้วก็ตบท้ายด้วยหัวที่13ครับผม โอ้ ตัวนี้เป็นรุ่น8เมตร13หัวฉีดนะครับท่อสแตนเลสสายไฮดรอลิกและหัวทองเหลืองแบบ two way นะครับผม เรามาดูนะครับผมตัวนี้สามารถเปิดฝาถังได้สองระบบนะครับระบบแรกคือเปิดเฉพาะฝาเล็กถามว่าเพื่ออะไรเผื่อท่านเทน้ำยานะครับผม แล้วก็ปิดได้ครับแน่นแน่นอนครับจึ๊กมาเปิดถังใหญ่ครับผม ฝาใหญ่มียังไง ท่านชมนะครับ พวก จะมีกองนะครับถามว่าข้อดีของกองคืออะไรข้อดีของกองกรณีท่านสูบน้ำเข้ามาผ่านทางกองเนี่ยจะทำให้พวกเศษใบไม้เศษตะกอนเนี่ย นะครับไม่ลงไปข้างล่างนะครับเราควรจะ เขาเรียกส่งน้ำผ่านทางกองนะครับผม นี่นะครับ รุ่นใหม่นะครับผม2022ครับ เราย้ำนะครับตัวนี้เวอร์ชันนี้ราคาเปิดตัวเร้าใจแน่นอน ตัวนี้ขนาดถัง400ลิตรนะครับผมมีระดับน้ำวัดให้สังเกตนะครับผม400 300 200แล้วก็100นะครับผม สวยงามครับเวอร์ชันใหม่สีส้มครับทั้งโครงทั้งปีก หัวทองเหลืองนะครับแบบ two way เราย้ำนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2022พ่นยา400ลิตรหัวทองเหลือง8 เมตร13หัวฉีด ปั๊มไดอะแฟรม4สูบนะครับ ท่อส่งน้ำสแตนเลส นะครับเมื่อกี้คือยอยเราให้ยอยด้วยนะครับตัวนี้ว่าง่ายท่านซื้อไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยเราเห็นล้อนะครับตัวนี้ล้อเนี่ยสามารถล็อกได้ นะครับ ถ้าล็อกนี่ก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับผม คลายล็อกก็เปิด นี่นะครับง่ายๆครับเพราะตัวเนี้ยถามว่ายังไงท่านนึกภาพตอนที่ท่านเติมน้ำไปแล้วแล้วท่านอยากจะเคลื่อนย้ายถ้ามีล้อจะสะดวกมากนะครับผมสังเกตนะครับล้อตัวเนี้ย เราออกแบบมาอย่างดีนะครับรับน้ำหนักได้1ล้อเนี่ยรับน้ำหนักได้250กิโลนะครับแข็งแรงมากครับตัวนี้ สังเกตไหมครับเมื่อกี้สปริงครับสปริง ใหญ่เบ้อเร่อเลยใหญ่มาก นะครับ รูปแบบการพับเป็นแบบเดือยนะครับป้องกันการเสียหายของปีกพ่นยานะครับผม จากสปริง safety ที่ดียังไงสปริง safety เนี่ยคือป้องกันความเสียหายจากการชนนะครับผมอย่างเช่นท่าน พ่นยาไปแล้วมีกิ่งมีต้นไม้ขีดขวางอยู่ ตัวปีกเนี่ยจะหุบเข้ามาเพื่อไม่ให้ ตัวปีกเสียหายนะครับโดยเราใช้เป็นระบบสปริง พร้อมเดือยนะครับตัวนี้ครับ แข็งแรงแน่นอนครับผมป้องกันความเสียหายนะครับ เรามีทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วต่อไปเราจะมาดูการพับปีกนะครับ ว่าตัวนี้นอกจาก 8 เมตรแล้ว มันจะเขาเรียกกางปีกได้3 step นะครับ คือมี 8 เมตร มี 2 เมตร มี 6 เมตร มี2เมตร30นะครับง่ายๆท่านซื้อไปเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นร่องแคบๆร่องขนาดกลางและร่องขนาดกว้าง 8 เมตรนะครับผม เราออกแบบคิดค้นให้หมดแล้วว่าท่านต้องใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับผม ดูการพับปีกนะครับ step แรกคือพับปลายออกมานะครับ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็พับปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้า step อย่างเงี้ย เราจะกางปีกได้ประมาณ6เมตร30นะครับ แล้วมาพับ step ที่2ครับผม โอเคนะครับ พอพับ step ที่2ครับ step ที่2นะครับจะพับแบบนี้ครับ แล้วก็พับออกมาครับทางขวา ถ้าพับแบบเนี้ยเราจะใช้พ่นยาเฉพาะตรงกลางนะครับหรือประมาณ2เมตร30นะครับผมคร่าวๆวิธีการออกนะครับผม เรากาง step แรกก่อนนะครับกางทางขวาก่อนนะครับ แล้วคราวนี้มากางทางซ้ายครับ แล้วก็กางปีกปลายมันนะครับ แล้วก็กางปีกทางขวานะครับ แล้วคราวนี้เรามาหมุนหัวฉีดนะครับ ให้เป็นอย่างลักษณะนี้นะครับผม เราดูนะครับ ลอง พับปีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมพับปีกซ้ายขวาก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ จะเหลือประมาณ6เมตร30นะครับ แล้วก็พับ แล้วก็มาพับฝั่งซ้ายนะครับ ตามรูปนะครับผม เราย้ำนะครับ เราใช้สายไฮดรอลิกเกือบทั้งระบบนะครับ ทั้งระบบคืออะไร ท่อส่งน้ำจากปั๊มสายไฮดรอลิกครับ ท่อส่งน้ำเพื่อไปสาย3จุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2022 คือเราใช้ปั๊มไดอะแฟรม4สูบนะครับ นี่ครับ ปั๊มไดอะแฟรม4สูบเป็นยังไง เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น3สูบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ความเล็กใหญ่ต่างกันนะครับ สังเกตเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้4สูบ ตัวนี้3สูบนะครับ3สูบจะเป็นรุ่น 2021 นะครับ แต่รุ่น 2022 เราให้4สูบเลย กับ หัวทองเหลือง รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ชัดเจนนะครับ การพัฒนาของเรา ความใหญ่ต่างกันเลยนะครับผม ความแข็งแรงก็ต่างกัน การส่งแรงแรงน้ำก็ต่างกันนะครับผม ให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสลักนะครับ ทุกจุดนะครับพร้อมปิ้นนะครับผม ทั้ง3จุดเลยนะครับผม สลักนะครับ ถ้าท่านเป็นรถใหญ่เราแจ้งได้นะครับ ว่าอยากขอสลักใหญ่นะครับผม ตัวนี้ยอยนะครับ ถามว่าเครื่องพ่นยา400ลิตรของเราเนี่ย รองรับจากกี่แรงรองรับตั้งแต่ 27 แรงถึง 120 แรงถึง 120 แรงเลย เพราะเราให้ปั๊มไดอะแฟรม 4 สูบขนาดใหญ่รองรับรถใหญ่ได้สบายๆนะครับผม นะครับมี nameplate ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเช่นกันเหมือนเดิมนะครับ คือเรามีระบบน้ำวน น้ำวนคืออะไร น้ำวนเนี่ยมันจะช่วยให้การผสมของน้ำยามีประสิทธิภาพมากขึ้น คือตัว น้ำเนี่ยจะวนมาจากใต้ถังนะครับ แล้วโดนยิงออกมาภายในถัง เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำเพื่อไม่ให้เกิดการตกตะกอนนะครับ น้ำยาจะผสมได้ทั่วถึงแน่นอน สีใหม่เวอร์ชันใหม่นะครับ 2022 400 ลิตร หัวทองเหลืองนะครับผม 13 หัวฉีดนะครับผมท่อสแตนเลสสายไฮดรอลิกนะครับ ครบถ้วนครับรอบนี้เราให้สมบูรณ์แบบไปเลย เพราะลูกค้าเรียกร้องกันเหลือเกินกับหัวทองเหลือง ช่วงโปรโมชั่นจะมีราคาพิเศษด้วยนะครับผม ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ